สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Tea Time News นะครับ วันนี้จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Roblox กันสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีแก้สำหรับคนที่โดนเปลี่ยน ไอ ดี กันด้วย แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้าฟอรัมแล้วกันนะครับ เรื่องหน้าฟอรัมน่าจะง่ายสุดเนาะ ก็คือเป็นฟอรัมของตัว Roblox โดยตรงเลย แล้วก็ประกาศนี้มาตั้งแต่วันที่ เก้า เดือนเอ่อมกราแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งมาทำเพราะว่าอยากให้อะไรมันนิ่งสักนิดนึงเนาะ แล้วก็เห็นหลายๆคนก็ยังโดนอยู่นะปัจจุบันที่เราไม่ verify อีเมล อ่ะนี่นะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ถามว่า เอ้ยพี่ครับผมเล่น Anime Adventure สมัคร ไอ ดี ใหม่เข้าไม่ได้บ้าง แล้วก็บางคนเข้าได้แต่ก็แหลกนะครับว่าอ่ะมาดูกันว่าเขาทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ ทางตัว Roblox โดยตรงเลยเนาะ อันนี้เขาประกาศมาเลยนะครับ นี่อ่ะก็เป็นฟอรัมของ Roblox โดยตรงเลย เราดูดีได้นะครับ อันนี้จะเป็นการแจ้งจาก Developer นะครับสำหรับคนที่เป็น Dev ในของตัว Roblox เนี่ยเขาก็จะมีแจ้งอยู่เนาะนี่นะครับ ก็ถ้าสรุปใจความคร่าวๆเลยนะครับ ก็คือทางตัว Roblox เนี่ยเขาต้องการที่จะจำกัดเอ้ยจะกำจัดละกันนะครับ พวก ไอ ดี ไก่ ไอ ดี บอททั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพวกอ่าสร้าง ไอ ดี ไก่มาแบบ auto นะครับ เป็นการ gen ชื่อ gen โค้ด gen เอ่อ password อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นพวกอ่าคนที่ใช้โปรอะไรพวกนี้นะครับอ่าโปรหรือว่าสคริปต์นะครับอ่าหรือว่าในตัว Roblox เขาเรียกว่า Exploit ตัวนี้เนาะนี่เป็น Account Farming ด้วยนะครับ ก็คือที่เราบอกกันแหละก็คือ gen Account มานะครับ แล้วก็สร้างเป็นเอ่อ Account เพิ่มมาอีกเนาะแล้วก็ไปทำไก่ตันด่านนู้นด่านนี้นะครับไอ้แบบนู้นแบบนี้ไม่ใช่ด่านนะครับขออภัยด้วยเนาะนี่เขาก็เล็งหัวสามหัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือจับตรวจระบบ เรียกว่าพฤติกรรมผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นการเอ่อ verify ที่ดูจะเร็วเกินไปนะครับ เราอาจจะโดนก็ได้นะ แล้วก็ชื่อของรหัสนะครับ รหัสที่มันคล้ายๆกันเกินไปเนาะก็อย่างสมมุติว่าเราสร้างเป็นเอ่อเอาสักอย่างหนึ่งก็ Tea Time สองนะครับ Tea Time สาม Tea Time สี่อะไรพวกนี้ก็อาจจะโดนได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเป้าหมายของตัวเกมเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับทาง Develop ทุกคนนะครับสำหรับนักพัฒนาหลายๆ map เนาะก็จะได้เป็นเครื่องมือนะครับที่ช่วยทำการควบคุมแล้วก็เป็นการแบนสำหรับพวก ไอ ดี ที่เอ่อเรียกว่าใช้บอทใช้โปรหรือว่าใช้เป็นพวกบั๊กอะไรพวกนี้ก็จะมีให้ตรวจดูด้วยนั่นเองเนาะถ้าเราเห็นกันก่อนหน้านี้นะครับก็คือ Anime Vanguard ที่เขาสามารถแบนเป็นพวกกด ที โอ เอส ได้นะครับที่ใช้เป็นการ inject ไม่ว่าจะเป็น Auto Click หรือว่าพวกสคริปต์พวกนี้ก็โดนเช่นเดียวกันนะครับมันคือการผิดกฎเช่นเดียวกันเนาะอันนี้เป็นรวมรวมอยู่ในหัวหัวข้อเดียวกันเลยนะครับแต่นี้มีมาพูดถึงก็คือมีการเพิ่มเติมไปแล้ว อย่าง Anime Adventure ก็จะมีเรื่องของการเข้าไปเล่นเกมแล้วมันแหลกนะครับเราอาจจะต้องซื้อเป็นพวกอ่าง่ายๆคือเราต้องเติมนะครับเราต้องเติมเพิ่มใน map นั้นก่อนเนาะเขากันพวก ไอ ดี ไก่นั่นเองเนาะก็คืออย่างน้อยถึงเราจะทำเป็น ไอ ดี ไก่เอาไปขายเนี่ยเขาก็ต้องรายได้ได้รายได้ด้วยนั่นเองเนาะอ่านี่เผื่อใครยังไม่รู้นะครับอ่ะมันมีมาสักพักนึงแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งมาประกาศให้เราเห็นกันแบบชัดๆเนาะจริงๆเหมือนจะมีบอกมาเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ก็มีบอกมาเนาะมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็เขาก็จะบอกว่าจะเสริมเรื่องของระบบภายในนะครับนี่นะครับเห็นไหมอ่า hardening our internal system อะไรพวกนี้นะครับอ่ะเขาก็พยายามดูในเรื่องของว่าจะเป็นการ เพิ่ม <coughs> ความสามารถของเซิร์ฟเวอร์เพื่อสนับสนุนเอ่อเรียกว่า ประสบการณ์ในการเล่นให้มันดีขึ้นหรือว่าความแฟร์ในการเล่นนั่นเองนะครับอ่ะนี่เนาะอันนี้เป็นหัวข้อที่เขาบอกไว้เนาะ แล้วก็เป้าหมายสำคัญที่เขาต้องการก็คือทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเรียกว่าแฟร์นะครับอ่ะแฟร์ต่อคนเล่นเองแล้วก็คนที่ใช้ ไอ ดี เองด้วยนั่นเองเนาะอ่ะก็จะไม่มีการเอาเปรียบกันเนาะอ่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรหรือว่าใช้บอท ไอ ดี ไก่อะไรพวกนี้นะการ ดี ไอ ดี นะครับก็คือเขาจะให้มันแฟร์กับผู้เล่นด้วยแล้วก็แฟร์กับตัว Developer ตัวเองด้วยนั่นเองนะครับโดยที่ทำให้ตัว Dev เนี่ยไม่เสียรายได้เนาะก็แปลว่าทางตัว Roblox เขาก็ต้องการรายได้เพิ่มเช่นเดียวกันนะครับก็คือถ้าถ้าส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันแฟร์ทั้งสองฝ่ายเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันด้วยนะครับ <coughs> โทษทีอ่ะนี่ครับสำหรับวิธีการแก้นี่ไปลองแก้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูวิธีการแก้เนาะอ่ะนี่นะครับก็ง่ายๆเลยคือเราเปิดหน้าแท็บมาใหม่ครึ่งนึงอันอันนึงนะครับใครกำลังเป็นปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละสองบาทถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด ที ไทม์ เพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทกันด้วยนะครับ ให้เราทำการค้นหา Roblox Support แล้วก็กด Contact Us หรือว่าติดต่อเรานั่นเองนะครับคำว่า Roblox Support ตามนี้เลยนะเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับก็คือให้ติดต่อเขานะครับติดต่อเรานะฮะอันนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษเนาะเป็นภาษาไทยมันจะเป็นคำว่าติดต่อเราให้เรากดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้เลยเสร็จแล้วใส่ username นะครับอันนี้เป็น username ของเรานั่นเองเนาะอ่าใครมี username หรือว่าต้องการกู้คืนรหัสไหนใส่ไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการใส่ชื่อที่ให้เขาเรียกเรานะครับจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงชื่ออะไรก็ได้ตามแต่นะครับชื่อโอเค ยู ไอ ก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ตอบเราก็ได้นะถ้าเราใส่มั่วๆนะครับลองใส่เป็นชื่อจริงไปดูอ่าเสร็จแล้วอีเมล address ตัวนี้ให้เราใส่เป็นอีเมลที่เราต้องการให้เขาส่งข้อความมาให้เราได้นี่นะครับนี่เนาะอ่าต่อมาเป็น issue detail ก็คือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็อ่านี่เขาจะบอกว่าเกิดขึ้นในไหนนะครับก็จะเป็น พี ซี นะครับ Mac อ่า Chromebook iPhone iPad Android Phone Android Tablet อ่า Amazon Device เอ้ยมี Amazon ด้วยอ่า Xbox PlayStation Meta Request เอ้ย Meta Quest นะครับตัวนี้เนี่ยอ่าส่วนตัวพี่เป็น พี ซี ก็เลือก พี ซี ไปส่วนใครที่อยู่ใน Android หรือ iPhone ก็เลือกเป็น Android Phone แล้วก็ iPhone ไปก็ได้นั่นเองเนาะใครที่ใช้ Mac นะครับก็ใช้กด Mac ไปได้อันนี้เราเป็น พี ซี นั่นเองเสร็จแล้วจะมีเป็นนี่นะครับหัวข้อในการที่จะให้เขาช่วยเหลือนะครับหรือว่า Type of Help Category ให้เราเลือกเป็น Account Hack หรือไม่สามารถติดเอ่อ login ได้นะครับหรือจะเป็นนี่ก็ได้นะครับเป็นไอตัวอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าอ่ะนี่ก็ได้นะครับ Data Privacy Request นะครับก็คืออันนี้เราต้องการรหัสคืนเนาะแต่อ่าส่วนตัวเนี่ยใช้เป็นตัวนี้นะครับกดเลือกตัวนี้ไปอ่ะก็คือไม่สามารถ login ได้นั่นเองเนาะเสร็จแล้วตอนนี้เขาก็จะมีหัวข้อให้เลือกอีกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็บอกว่า forget password ไปก็ได้อ่ะหรือว่าจะเป็น account hack ไปก็ได้เนาะอ่าตรงนี้อันนี้เป็นรูปกุญแจนะครับที่ใครไปโดนนะเนาะเออเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วเสร็จแล้วตรง description of issue ตัวนี้นะครับให้เราทำการใส่อ่า detail รายละเอียดที่เราต้องการนะครับก็คืออ่าเรามีสร้าง ไอ ดี อ่าสมมุติว่าเราสร้างเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะก็แล้วแต่ ไอ ดี เรานะครับอ่ะก็คืออ่ะถ้าพูดให้ ChatGPT แปลให้ก็คือฉันไม่สามารถล็อกอินอ่า username แล้วก็รหัสนี้ได้อ่าให้เราสั่งใส่เป็น username ไปก่อน บอกว่าอ่าทางตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถยืนยันเมลได้ทันท่วงทีที่เขาอ่าเปลี่ยนนะครับอ่าลองไปคิดคำเอาเองนะ ก็คงไม่น่าต้องเขียนคิดคำให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพี่คิดคำให้มันจะกลายเป็น pattern นี้โดยการสแปมไปทาง Roblox นะครับ ลองคิดคำกันเองเนาะอ่าก็อันนี้พูดบทนำไว้ให้ก็ประมาณว่าอ่าฉันไม่สามารถล็อกอินรหัสของตัวเองได้นะครับทางที่ user นี้ฉันสร้างมาเองนะครับ แล้วเราก็ใส่เป็น username นะครับ แล้วก็เป็นรหัส password ล่าสุดที่เราจำได้เนาะก็คืออ่า user นี้เราไม่สามารถล็อกอินได้และรหัสล่าสุดที่เราเคยใช้ใน user นี้อะไรประมาณนี้นะครับเออนี่ที่ตีความให้กลมๆอ่ะก็ส่งอธิบายไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีบิลมีพวกอ่าเมลแดงที่เขามีข้อความเมลแดงมาให้เนี่ยให้เราทำการไปตอบกลับในอีเมลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยรอสักครู่หนึ่งนะครับ ขออธิบายตรงนี้ก่อนเนาะ หลังจากที่เราใส่ detail ไปแล้วนะครับ ถ้าเราใส่วันที่และเวลาในการสร้างได้อีกนี่ยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นโซนเวลาไปด้วยเนาะของเราเป็นเอ่อเอเชียหรือเปล่านะครับจำ time zone ตัวเองไม่ได้แล้วเอ่อลืมจริงๆนะครับเราไปดู time zone ดูเนาะของต่างชาติเขาจะเป็น อี เอส ที นะครับอ่าถ้าเราจำไอช่วงที่เราสร้างได้นี่ยิ่งดี แต่ถ้าเราจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราใส่เป็นพวก username แล้วก็รหัสที่เราจำได้ล่าสุดนะครับอ่ะอ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ลองไปให้ ChatGPT ช่วยดูอย่างที่บอกไปนะครับหรือว่าจะเป็นแปลภาษาก็ได้ ก็พอให้เขาเข้าใจที่เราจะสื่อนั่นเองเนาะอาจจะมีเป็นคนไทยติดต่อด้วย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนที่ตอบกลับพี่มาเขาชื่อโจนาธานนะครับแม่ไม่ชื่อเหมือนบอทเลยนะ แต่ก็ช่างมันนะครับหลังจากที่เราใส่ไปแล้วก็ลองลุ้นดูนะครับว่าจะได้คืนไหมนะครับ หลังจากที่เราส่งไปแล้วก็จะมีเมลเด้งเข้ามาให้เรานะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูเลยเนาะก็นี่เลยนะครับ อันนี้เมลที่เขาตอบกลับก็คืออันนี้ไม่สามารถกู้ได้ แต่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นหมายเลขที่เอ่อเป็นหมายเลขที่เราส่งไปนะครับเป็น ticket ที่เราไม่สามารถกู้คืนได้เองก็จะมีอ่าอย่างของพี่เนี่ยเป็น ticket หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดห้าสามแล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับก็ไม่รู้เลขอะไรเนาะอันนี้คือเขาตอบกลับมาแล้วนะครับก็คืออ่าเขาพยายามทำให้ Account safe นะครับแล้วก็จะต้องมีรายละเอียด detail ของตัว Account มากขึ้นกว่านี้นะครับตรงนี้เขาก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของ ไอ ดี นั้นจริงๆนะครับอ่ะตรงนี้ อ่ะหลังจากนี้นะครับถ้าใครอยากตอบกลับก็ตอบนี่กดตอบตรงนี้ไปเลยนะครับลองส่งทางนี้ไปดูเนาะในการแนบที่จะเอ้ยแนบเป็นบิล หรือว่าจะแนบเป็นอ่าข้อความที่ ทางตัว Roblox เคยส่งมาให้เรายืนยันเมลนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้ายังไงลองหาตัว ไอ ดี ตัวอย่างมาให้ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับตรงนี้ อ่าตอนนี้เราหาไม่ได้จริงๆที่เขาเติมไว้นะครับเติมหรือมีข้อความเมลแดงมาให้เนาะแต่ถ้าใครมีข้อความเมลแดงลองกด verify ในนั้นไปได้เลยนะครับถึงจะติดหมวกขาวหมวกเขียวเนี่ยแต่เราสามารถได้ ไอ ดี คืนมาก็ดีกว่าเนาะอันนี้สำหรับคนที่ได้ข้อความมาแล้วอยากติดเมลแดงไว้เฉยให้มันสะอาดนะครับแต่ก็ถ้าอยากได้คืนก็ลองกดไปในนั้นดูก็ได้นี่เนาะอันนั้นน่าจะได้รหัสคืนส่วนใครที่ verify เมลเขียวไปแล้วแล้วมันเปลี่ยนให้มันเปลี่ยนรหัสไปเนี่ยเราก็แค่ กดลืมรหัสผ่านนะครับแล้วก็ใส่เมลที่เราต้องการจะเปลี่ยนไปนั่นเองเนาะกดเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้เช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับวิธีนี้ไม่ได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ไม่ใช่ว่ามันจะให้เราคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะบอกไว้ก่อนอันนี้บอกไว้ก่อนจริงๆนะครับแต่ลองทำดูก็ไม่เสียหายอะไรนะครับอ่ะก็เน้นย้ำอีกทีว่าไอ้ตรง description เนี่ยถ้าเราใส่เป็นในส่วนของรหัสเราไปได้ยิ่งดีเลยนะครับอ่าถ้าเราจำ username กับรหัสเราได้ก็จะมีเป็นในส่วนของข้อมูลที่เราสามารถจำรหัส username ตัวเองได้บวกกับว่าข้อความล่าสุดนะครับจริงๆเนี่ยถ้าใครดึงคืนได้นะครับจริงๆพี่ก็ดึงคืนไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่ามันจะเป็นการชี้โพงให้เขาลอกชิปลองทำดูทำข้ามไปดูดูนะครับก็คือเวลาเขาส่งข้อความมามันจะเป็นการรีเซ็ตรหัสผ่านเลยนะครับเป็นในส่วนของการยืนยันอันนี้คือเราทำเมลแดงไว้นะครับเคยเมลเขียวแต่ไปทำให้เป็นเมลแดงก็เลยโดนด้วยนะครับแล้วก็เคยเติมไปด้วยทีนี้มันเลยยิงดึงคืนง่ายเลยนะครับเราแค่ใส่บิลใส่ประวัติในการเติมเราไปนะครับแค่นั้นตรวจง่ายเลยเนาะถ้าใครซื้อพรีเมียมยิ่งมีโอกาสได้คืนแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉยๆแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่จากที่ลองดึงดูก็คือมันจะคล้ายๆกับดึง ไอ ดี คืนเวลาเราโดนแฮ็ก ไอ ดี ไปหรือว่า โดนบิด ไอ ดี ไปเราสามารถดึงคืนตรงนั้นได้คล้ายๆกันเลยนั่นเองโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับวิธีนี้จริงๆก็ไม่อยากมาบอกต่อเพราะว่าบางคนอาจจะไปเกรียนคนอื่นก็ได้นะครับก็ เรียกว่าลองดูทำดูแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้คืนก็เสียใจด้วยส่วนถ้าใครจะได้คืนก็เสียใจด้วยนะครับอ่ะก็บอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะเราชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่ทำนิวส์ช่วงหน้าบ๊ายบายครับ